แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูปลานะคะ ปลาทับทิมทอดนะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ปลาทับทิมทอดกระเทียมนี่นะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เอาไปทำกินกันได้เลยนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ ปลาทับทิมสดๆใหม่ๆเลยค่ะ หนึ่งตัวนะคะ แร่เป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แร่แบบนี้นะคะ เป็นเอาวางมีดเฉียงๆนะคะ แล้วก็แร่ไปประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเกลือที่ตัวปลานะคะ นี่นะคะ นี่เอาเกลือมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งช้อนชาหรือไม่ถึงก็ได้นะคะ แล้วก็ทาทั้งสองข้างนะคะ นี่นะคะ <laughs> มือจะใหญ่ไปถึงไหน <laughs> อายมือจริงๆเลย นี่นะคะ ระวังก้างด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยเราก็เอามาตำบุบๆพอแหลกประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็วัตถุดิบไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีแค่นี้เอง มีปลากระเทียมแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็น้ำมันไว้ทอดอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อืม กระเทียมเนี่ยของโปรดเลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ <laughs> นี่นะคะ กระเทียมกับปลาค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ วัตถุดิบนิดเดียวเองค่ะ ไม่งงนะคะ ไม่งงนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ เพราะทอดปลาหนึ่งตัวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปทอดเลยค่ะ โอ้ยจับจะไม่ไหว นี่นะคะ มันลื่น <laughs> นี่นะคะ พอเราใส่ปลาไปแล้วน้ำเดือดๆนะคะ น้ำร้อนเดือดๆเนี่ย เราก็ปล่อยไว้งี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ นี่นะคะ หรือเราจะเอาน้ำปลาแบบ เอ่อ เอ๊ย ไม่ใช่ <chuckles> ฟักน้ำมันแล้วก็ราดตัวปลาแบบนี้นะคะ โอ๊ย พูดผิดพูดถูกไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ <chuckles> พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้เข้าใจกันนะคะ <chuckles> เราก็ต้องเข้าใจกันนะคะเพื่อนๆ <chuckles> เดี๋ยวเราทอดปลาให้เหลืองข้างหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็จะทำการลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ ประมาณ สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ เพื่อนๆ หากใครว่างแวะเวียนมาให้กำลังใจบ้าน Kaeเก๋ Channel ได้นะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วจะกลับไปหาแน่นอนเลยค่ะ <chuckles> ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ไปแน่นอนค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาพลิกปลานะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เหลืองๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทอดอีกข้างนึงค่ะ ให้สุกก่อนนะคะ ให้เหลืองๆก่อนนะคะเพื่อนๆ อีกสักพักหนึ่งนะคะ <chuckles> ปลาทับทิมทอดนะคะ ทาเกลืออย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกับปลาแกะนะคะ ปลาแกะแล้วก็เราก็มาราดน้ำพริก น้ำปลาพริกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีน้ำปลาพริกให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดนิดนึงก็โรยน้ำปลาพริกนะคะ ก็จะอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ นี่นะคะ เหลืองแล้ว น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ <chuckles> นี่นะคะ ตอนนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกนะคะ มาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ โอ้ย เหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะ ดู ดูสิคะเพื่อนๆ เหลืองเป็นสีทองเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้ย สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักใส่จานไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินไหมคะ อื้อหือ สุดยอด ใครสนใจก็ทำกินกันได้นะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีอย่างที่บอกจริงๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราทอดกระเทียม เจียวกระเทียมโรยหน้านะคะ นี่นะคะ เจียวกระเทียมเนี่ยก็ครั้งแรกเนี่ยก็ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็เบานะคะ มันจะได้ไม่ติดกระทะนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ของโปรดเลยค่ะ กระเทียมเจียวเนี่ย สำหรับบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ จะชอบทอดกระเทียมเจียวอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ตักออกนะคะ เพื่อให้กระเทียมมันกรอบนะคะ แล้วก็มาคลุกข้าวกิน โอ้ย อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ <chuckles> ที่จริงทอดกระเทียมเจียวเนี่ย ก่อนก็ทอดปลาก็ได้นะคะ มันก็จะหอมไปอีกอย่างหนึ่ง แต่อันนี้ลืมนะคะเพื่อนๆ <chuckles> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาโรยที่ตัวปลานะคะ นี่หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ปลาเหลืองเป็นสีทองเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย หิวข้าวเลยค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> กลืนน้ำลายตัวเอง <laughs> น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลย ปลาทับทิม สำหรับบ้านเก๋ๆนะคะ ก็จะไม่ค่อยชอบกินปลานึ่งนะคะ พี่ๆเขาชอบแต่ปลาทอดนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นทอดๆนะคะ ปลานึ่งเขาไม่ชอบ <laughs> เพราะฉะนั้นเมนูปลานึ่งเนี่ยจะหายากนิดนึงนะคะ จะมีแต่ปลาทอดทอดหมดเลยค่ะ ทอดกระเทียม ทอดพริกไทย ทอดผัดพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปยกตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย <laughs> ดูสิคะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายๆ ปลากระเทียมเกลือ น้ำมัน จัดไปค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ สำหรับปลาเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้ราดนี่นะคะ ดูสิคะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เหลืองกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ น่ากินจริงๆ ใครสนใจก็ทำกินได้เลยนะคะ คลุกข้าวให้ลูกให้หลานกินนะ อร่อย อร่อยค่ะ <laughs> กินเองก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาโรยกระเทียมแบบนี้ก็ได้นะคะ เสิร์ฟพร้อมน้ำปลาพริกนะคะ สุดแสนจะอร่อยเลยค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น้ำปลาพริกของบ้านเก๋ๆ เดี๋ยววันหลังจะมาทำสูตรน้ำปลาพริกให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> มีเคล็ดลับนิดนึงในการทำน้ำปลาพริกนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย <laughs> มาค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะตักแบบนี้เลยก็ได้นะคะ กินกับกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยก็กินดีมีประโยชน์นะคะ สำหรับเก๋ๆเนี่ยชอบกินกระเทียม เจียวกระเทียมแล้วก็คลุกข้าวกิน <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย กินอยู่คนเดียวค่ะ ชอบชอบ นี่นะคะ ตักยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ กินกันค่ะ มากินข้าวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ปลาทับทิมทอดกระเทียมนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชม พรีเมียร์ในบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไป อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ